เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อๆกันมาหลายคน รวบรวมและเรียบเรียงใหม่เพื่อมาเล่าสู่กันฟัง ในเขตป่าริมแม่น้ำเขตติดต่อของประเทศเพื่อนบ้าน ครั้งหนึ่งเคยเกิดไฟไหม้ป่าขยายพื้นที่ออกไปอย่างกว้างขวาง ทำให้สัตว์ป่าหนีตายและสูญสิ้นชีวิตไปไม่น้อย แม้แต่พระธุดงค์ชรารูปหนึ่งที่ปรากฏอยู่ป่าแห่งนั้นยังแทบหนีไม่ทัน ขณะที่เก็บสัมภาระมุ่งหน้าจะไปที่ถ้ำใกล้ๆ ก็บังเอิญเห็นโพรงไม้ขนาดใหญ่ มองเข้าไปเห็นลูกเสือตัวขนาดเท่าแมวหลบซ่อนอยู่ ตอไม้นี้คงจะไม่รอดจากไฟไหม้เป็นแน่ หลวงตาชราจึงได้จับเอาลูกเสืออุ้มไปด้วย โชคดีหรือปาฏิหาริย์ไม่ทราบ เกิดลมฟ้าฝนคะนองไปทั่ว จนฝนตกเทลงมาทันที ก่อนที่ป่าจะวอดไม่มีเหลือ เมื่อมาอยู่ในถ้ำหลวงตาไม่รู้จะหาอะไรให้ลูกเสือกิน เพราะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้มาก่อน รู้เพียงแต่ว่าสัตว์หรือคนนั้นก็ต้องกินน้ำนมตั้งแต่ตอนเล็กๆเช่นกัน แต่ในป่าแบบนี้คงจะหายากอยู่ หลวงตาจึงได้เนรมิตให้ลูกเสือตัวนั้นกลายเป็นเด็กชายตัวน้อยหน้าตาน่ารัก แล้วอุ้มเดินออกไปที่หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุด ขอนมจากหญิงที่มีลูกอ่อนให้เด็กชายกิน หลังชาวบ้านรู้ว่าหลวงตาจำพรรษาอยู่ในถ้ำ จึงได้นิมนต์ลงมาอยู่ชายป่าและตั้งเป็นสำนักสงฆ์ขึ้น ต่อมาก็จะเห็นเด็กชายเดินตามหลวงตาออกไปบิณฑบาตทุกเช้า ไม่มีใครรู้ใครถามว่าหลวงตานำเด็กน้อยคนนี้มาจากไหน คิดว่าหลวงตาคงจะเก็บเด็กที่พ่อแม่ทิ้ง หรือยากจนจนเลี้ยงดูไม่ไหว จึงไม่มีใครสอดรู้สอดเห็นเรื่องนี้อีก หลวงตาคอยสั่งสอนอบรมเด็กชายเป็นอย่างดี เด็กชายก็เชื่อฟังเคารพนับถือหลวงตาเป็นอย่างมาก เติบโตไวกว่าเด็กทั่วไป แต่ก็ไม่มีใครแปลกใจอะไรในสมัยนั้น หลวงตาคอยสอนเสมอเรื่องการกิน ว่าห้ามกินเนื้อสัตว์เป็นเด็ดขาด ให้กินแต่ผักผลไม้แทน และคอยถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้ไว้ป้องกันตัว และทุกคืนตอนดึกๆก็จะพาเด็กน้อยเข้าไปในป่า เพื่อให้รู้ตัวตนของตัวเองว่าเป็นอะไรมาก่อน หลวงตารู้ว่าท่านเองชราภาพมากแล้ว คงอยู่สั่งสอนเด็กชายได้ไม่นานมากนัก และได้สั่งไว้เด็ดขาดว่า ถ้าหลวงตาไม่อยู่ให้ปฏิบัติตามคำสอนอย่างเคร่งครัด และเข้าไปอยู่ในถ้ำที่หลวงตาพาไปตั้งแต่ครั้งแรก คอยปกปักรักษาป่า และช่วยเหลือชาวบ้านผู้มีพระคุณ ที่ให้ข้าวให้นมเลี้ยงดูมาจนเติบใหญ่ หลวงตาท่านละสังขาร ขณะที่เด็กชายอายุได้ 12 หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้พบเจอกับเด็กชายอีกเลย การหายตัวไปอย่างลึกลับหลายคนก็เชื่อว่าเด็กชายเกิดจากอาคมของหลวงตา พอท่านละสังขาร เด็กชายก็จะสลายหายไปด้วย และหลายคนก็เชื่อว่าเด็กชายกลับไปอยู่ถิ่นกำเนิดของตน ตามที่หลวงตาได้สั่งเอาไว้ก่อนมรณภาพ แต่ยังไงก็ช่าง เรื่องของเด็กชายก็เลือนหายไปตามกาลเวลา ความเสียหายของป่าไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ภัยธรรมชาติเท่านั้น พวกที่ลักลอบเข้ามาตัดไม้ ทำลายพืชพันธุ์และสัตว์ป่าให้เดือดร้อนก็มีมาก ต่อมาก็มีข่าวการถูกเสือไล่ล่าขับไล่จนหนีกระเจิงไปหลายราย จากปากพวกที่เข้ามาบุกรุกป่า ไม่ได้สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านมากนัก แต่กลับสมน้ำหน้าคนพวกนั้นเสียมากกว่า แต่คนพวกนั้นไม่เพียงแค่พบเจอเสือเท่านั้น ยังมีหลายคนเคยพบเจอเข้ากับชายหนุ่ม เดินหายเข้าไปในถ้ำ แต่พอเดินตามเข้าไปก็ไม่เจอชายหนุ่มแต่อย่างใด บ้างก็ว่าเป็นลุกขเทวดา บ้างก็ว่าเป็นเทพยดาที่คอยปกป้องป่า และอีกหลายคนก็ไม่เชื่อถือเรื่องล่ำลือ เพราะไม่เคยพบเจอกับตัวเองมาก่อน แต่กลับมีความต้องการที่จะล่าเสือซะเอง เพราะเคยพบเจอมาแล้ว และเรื่องเสือก็ได้ล่วงรู้เข้าไปถึงหูของผู้การในสมัยนั้น ถึงคุณลักษณะเด่นของเสือตัวนี้ จึงเกิดอยากจะครอบครองเสือตัวนี้ให้ได้ ต่อมาก็เกิดการไล่ล่าเสือขนาดใหญ่เกิดขึ้น ชาวบ้านได้แต่หุบปากเงียบและสาปแช่งอยู่ในใจ เกิดการปิดป่าไล่ล่าเสือด้วยอำนาจส่วนตัวของผู้การ ทำให้ชาวบ้านแถบนั้น และอีกหลายหมู่บ้าน เดือดร้อนเรื่องการทำมาหากิน ทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงถูกล่าไปเป็นเสบียงอาหารของคนพวกนั้นเสียสิ้น รวมทั้งพืชผักข้าวโพดข้าวฟ่างของชาวบ้าน โดยไม่มีการเกรงอกเกรงใจเจ้าของบ้าน เมื่อปล่อยไว้นานชาวบ้านยิ่งเดือดร้อน ถ้าไม่พบเจอเสือคงไม่มีการล่าถอนกำลังออกไปเป็นแน่ ช่วงเที่ยงของวันหนึ่ง ชายหนุ่มที่เคยมีผู้พบเห็นมาแล้ว ก็เดินออกมาจากป่าลึก จนเจอเข้ากับกลุ่มที่มาล่าเสือด้วยความตั้งใจ ขอร้องคนพวกนี้ว่าให้เลิกตามล่าเสือเสีย และเลิกสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเสียที เหมือนคนพวกนั้นจะเห็นว่า ชายหนุ่มมายุ่งไม่เข้าเรื่อง ไม่ใช่ธุระ จึงได้จับไว้ด้วยข้อหาล่าสัตว์ป่าและบุกรุกป่า เพื่อใช้เป็นข้ออ้างของตน ชายหนุ่มถูกจับขังไว้ในกรงเหล็ก ขนาดเท่าฉลอมใส่หมู ที่เตรียมไว้สำหรับเสือโดยเฉพาะ หากสามารถจับเป็นได้ ชายหนุ่มก็บอกคนพวกนั้นว่า จับตนไว้แล้วไม่ต้องไปตามล่าเสือหรอก เดี๋ยวเสือก็มา คำพูดนี้ทำให้คนพวกนั้นเกิดความคิดขึ้นมาว่า จะนำเอาตัวชายหนุ่มไปมัดไว้กับต้นไม้เพื่อล่อเสือให้ออกมาหาเหยื่อ จนล่วงเข้าเวลาเย็น ก็ยังไม่มีวี่แววว่าเสือจะออกมา เลยแยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัวก่อนที่จะค่ำ มีเสียงร้องโวยวายตกใจแตกตื่นกันขึ้น ชายหนุ่มที่อยู่ในกรงนั้นหายไป แต่กลับมีเสือโคร่งเข้าไปอยู่แทน ทั้งแปลกใจและดีใจที่จับเสือได้ ลืมเรื่องชายหนุ่มและรีบเคลื่อนย้ายเสือออกจากป่าทันที เสือโคร่งถูกลำเลียงไปจนถึงบ้านหลังใหญ่ กลางไร่อันกว้างขวางของผู้การในตอนดึก ระหว่างทางไม่มีการดิ้นรนตื่นกลัวของเสือแม้แต่น้อย และทุกคนก็ลืมเรื่องชายหนุ่มไปเสียสนิท มีแต่อาการตื่นเต้นกับเสือที่อยู่ตรงหน้า รวมทั้งผู้การที่เป็นตัวการใหญ่ ที่แสดงความพึงพอใจเป็นอย่างมาก จู่ๆ ก็มีเสียงปริศนาถามขึ้นมาว่า ถ้าได้เสือตัวนี้แล้วท่านจะหยุดบุกรุกป่าและสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหรือไม่ คนพวกนั้นแยกย้ายกันหาต้นเสียง แต่ก็ไม่เจอว่ามีใครพูด ผู้การก็ร้องตอบไปว่า อะไรที่ฉันต้องการได้ต้องได้ ใครหน้าไหนก็ทำอะไรฉันไม่ได้ เพียงเท่านั้นเสือที่อยู่ในกรงก็ลุกขึ้นมองสบตาไปที่ผู้การ และมีเสียงถามกลับมาอีกครั้ง ผู้การก็ร้องบอกกลับไปเหมือนเดิม ด้วยความเกรี้ยวกราด สั่งลูกน้องหาตัวคนพูดให้เจอเดี๋ยวนี้ แต่กลับมีเสียงพูดออกมาใกล้ๆว่า ไม่ต้องหา ฉันอยู่หน้าท่านนี่ไงล่ะ พูดจบเสือก็เดินทะลุออกจากกรงเหล็กนั่น เผชิญหน้ากับผู้การ ที่ตกใจตาค้างแขนขาอ่อนทรุดลงนั่งอยู่ตรงนั้น ลูกน้องแตกฮือวิ่งหนีเอาตัวรอดออกไปคนละทิศละทาง การกระทำและคำพูดที่หาสำนึกไม่ได้จากผู้การ ต้องกลายเป็นศพ วิญญาณเฝ้าอยู่ที่บ้านหลังใหญ่ในไร่แห่งนั้น บางคนก็เล่าว่าผู้การถูกเสือฆ่าตาย แต่บางคนก็เล่าว่าผู้การหัวใจวายตายไปเอง ส่วนลูกน้องก็หนีเอาตัวรอดกันหมด บ้านหลังนั้นเลยกลายเป็นบ้านร้าง และวิญญาณของผู้การก็คอยหลอกหลอนคนที่เข้าไปลักขโมยทรัพย์สินของแก จนหนีตายและจับไข้เพ้อคลั่งไปหลายราย และไม่มีใครเข้าไปบุกรุกและล่าสัตว์ในป่าแห่งนั้นอีกเลย